สวัสดีและสวัสดีสายสี่ไฮโลไฮเทค เล่นยังไงให้ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้น วันนี้จะมารีวิวโทรศัพท์ซ่อนไพ่นะครับนี่ครับ เป็น iPhone นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ครับ เล่นง่ายนะครับนี่ครับ อืมเล่นง่ายครับ อืมโทรศัพท์ซ่อนไพ่ครับ เล่นง่าย ตัวใหม่ล่าสุดครับ อืมครับ เล่นง่ายเล่นง่ายเป็นโทรศัพท์ครับพกง่ายเล่นง่าย โทรศัพท์ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับเครื่องมันก็จะมีแถมมันก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์นี่แหละครับ แถมไปครับที่ชาร์จชาร์จแล้วก็ชาร์จ นี่นะครับ ชาร์จนี่ครับ มีรูชาร์จให้ครับ ชาร์จ มีรูชาร์จให้นะครับ สายชาร์จครับอะแดปเตอร์ครับ นี่ครับสายสายชาร์จครับอะแดปเตอร์นะครับนี่ครับสายชาร์จนะครับ มีแถมให้ครับ โทรศัพท์เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็เป็นกล่องไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ กล่องครับ โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ซ่อนไพ่นะครับ มีติดตัวไว้ดีครับ ไปเจอไพ่เล่นดีเลยครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 ครับ สวัสดีครับ